But believe me, hear what I say, that you can give you the world, but she'll never love you the way I love you.
ดีว่าคำนี้อาจดูไกลเกินไปสำหรับนักร้องหญิงในเมืองไทย แต่กับผู้หญิงที่ชื่อนันทิดาแก้วบัวสายคงไม่ใช่ เพราะเธอคนนี้เป็นนักร้องเสียงคุณภาพที่ได้รับการยอมรับมาตลอดกว่า 30 ปี เธอคือดีว่าที่ไม่มีใครกล้าปฏิเสธได้ ซึ่งเส้นทางการเป็นนักร้องของเธอเริ่มต้นจากการได้รับรางวัลนักร้องสมัครเล่นยอดเยี่ยมจากทางช่อง 3 ในปี 2521 และในปีถัดมา ชื่อของนันทิดาก็ถูกประกาศดังกึกก้อง เมื่อเธอได้รับรางวัลนักร้องสมัครเล่นยอดเยี่ยมแห่งเอเชียจากความสำเร็จในครั้งนั้นก็ทำให้เธอมีผลงานเพลงออกมาอีกหลายชุด รวมทั้งงานแสดงภาพยนตร์เรื่องแรกเพลงรักดอกไม้บานก็ไปได้ด้วยดี จึงมีอีกหลายเรื่องตามมากระทั่งในปี 2527 ความดังของนันทิดาแก้วบัวสายก็ยิ่งแรงเป็นทวีคูณ เมื่ออัลบั้มแรกที่เธอออกกับทางแกรมมี่ที่ใช้ชื่อว่านันทิดา 27 วางแผงและปล่อยเพลงฮิตหลายเพลงออกมา ก็ได้สร้างความประทับใจให้กับแฟนเพลงเป็นอย่างมากเลยล่ะค่ะ
ดีเจ เสียงใสๆคุณนั้นเป็นใครดวงใจ ฉันถามหา เป็นจริงหรือไรที่ในใจของเธอแอบเพ้อมานานแอบฝันและไป เจอกันครั้งใดก็ทำอายทุกทีเป็นอย่างนี้เรื่อยมา
พี่เนี่ยเป็น ยุคเริ่มแรกของการที่มีการประกวดร้องเพลงเลยนะคะ แล้วก็ในสมัยก่อนเนี่ยจะไม่มีเลย ไม่มีเวทีไหนประกวดเลยอะ่ะไม่มีแม้กระทั่งเวทีคอนเสิร์ตด้วยเหมือนกันนะ พอเรามีอัลบั้มเพลงออกมา เราก็ต้องไปโชว์ตัวตามงานวัด งานโน้นงานนี้งานนั่น งานกลางแจ้ง ตอนที่มาเป็นนักร้องใหม่ ๆ ตอนนั้นก็มีความรู้สึกว่าโอ้ตอนนั้นก็พอขึ้นมาประกวดปุ๊บก็ต้องไปชิงกับคนต่างชาติเลยนะ พี่มีความรู้สึกว่าโอ๊ยมันดูแบบเยอะจังเลยอะ่ะเยอะสำหรับเราแล้วนะสำหรับอายุ 16 ในตอนนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็นั่นก็คือเป็นการเริ่มแรกในชีวิตของพี่โดยที่ไม่ได้ตั้งใจ
บอกหน่อยได้ไหม บอกหน่อยได้ไหม บอกหน่อยทำไมฉันทำอะไรให้เธอเลิกรา บอกหน่อยได้ไหม บอกหน่อยเถิดนา คืนรักคืนเวลาฉันมาได้ไหม
ตู่นันทิดาถือว่าเป็นนักร้องหญิงที่สามารถถ่ายทอดบทเพลงออกมาได้อย่างกินใจ หลายต่อหลายเพลงเข้าไปอยู่ในความทรงจำของแฟนๆได้อย่างไม่ยาก เรียกได้ว่าแค่ดนตรี intro ขึ้นมาก็ต้องหลับตาฮัมเพลงตามด้วยความสุขใจจริงๆค่ะ
ขอมือเธอหน่อย ไว้คอยกระชับให้ชื่นใจ ขอมองตาหน่อย ไว้คอ เตือนเมื่อเหงาใจ เขาเป็นของคนอื่นท่องเอาไว้ในใจ เขาเป็นของคนอื่นเขียนเอาไว้ข้างเตียงของที่ขอยืมมาแลกมาด้วยน้ำตาเมื่อมันถึงเวลาคืนให้เจ้าของขอ เป็นคนหนึ่งซึ่งคอยห่วงใย แต่เธอเรื่อยไป แม้ จะเป็นคนสุดท้าย ที่เธอจะมอง
กว่าจะก้าวมาถึงนี้ได้พี่เนี่ยมันเหมือนกับแบบว่า มันไม่ได้มีอะไรข้างในที่แบบตัวเองชอบเลยอะแต่ว่าคุณพ่อคุณแม่ชอบแต่ความที่มันมีความที่มีพรสวรรค์ ที่มาจากคุณย่า ศรีนวลแก้วบัวสายนี่คือเล่นละครร้องอย่าง musical นั่นแหละค่ะแต่เป็นละครร้องแบบของไทยโบราณนะคะเพราะฉะนั้นพี่คิดว่าคงจะเป็นตรงนี้มั้งที่ทำให้พี่เนี่ยใน3คนพี่น้องเนี่ยก็เลยถูกปลูกฝังแบบนี้มาตั้งแต่เล็กจนโตเรื่อยๆพี่เชื่อนะว่าการที่ได้เรียนรู้แล้วความพร้อมแล้วมัน right time ถูก timing ในช่วงนั้นมันเลยเป็นนันทิดา ในเมื่อ หลายปีมาแล้วในตอนนั้นไงคะ
เป็น วิมานอยู่บนดิน ให้เธอได้พักพิงพิง และนอนหลับไหล
ในปี 2550 นักร้องสาวเสียงดีคนนี้ก็ได้สร้างความฮือฮาให้กับวงการละคร เมื่อเธอตกปากรับคำเล่นเรื่องกรุงเทพราตรีของผู้จัดไก่วรายุทธซึ่งเธอก็คิดไม่ผิด เพราะละครก็ฮิตเพลงก็ฮอตแถมเธอยังคว้ารางวัลมานอนกอดเบาๆอีกด้วยล่ะค่ะ
ถึง เธอจะอยู่แห่งไหน เธอคงไม่ลืมฉัน เราจากกันเรารอน ฉัน รอด้วยใจเราร้อนทุกคืนวันฉันนอน ขอวอนเธอกลับคืนมา
เราอายุ50เองเนี่ยเราไม่ใช่บอกเลยว่าเราเก่งไปทุกอย่างทุกอย่างมันต้องมีการเรียนรู้อย่าหยุดนิ่งถึงการที่เราจะต้องฝึกฝนตัวเองตลอดเวลานะคะไม่ว่าจะอะไรก็ตามนี่คือสิ่งที่บอกได้เลยนะคะชัดเจนความมีวินัยของตัวเองก็สำคัญที่สุดนะคะความเป็นนันทิดากับการเป็นนักร้องเนี่ยมันเหมือนกับว่ามันเป็นอะไรที่ มัน stable ไงเรามีมาตลอดเวลาช่วงชีวิตแล้วอันนี้มันเหมือนกับเป็นสิ่งใหม่ของพี่ที่พี่อยากจะท้าทายอยากจะลองแล้วเราก็ได้รู้ไงครับว่าโอ้โห มันยากจังเลยนะตรงเนี้ย
ไม่มีใครไม่เหลือใครสิ่งที่คว้าไป มันกลับเลื่อนลอย ได้แต่รอคอยคนที่จากไป จะเก็บเอาวันเวลาดีๆที่เรามีกัน ไว้เติมคืนและวัน ยามไม่มีเธอ จะเก็บไอรักที่เรายังมี ต่อกันคำนี้ ไว้เติมใจยามเธอห่างไกล ฉันเหลือเวลาอีกนานเท่าไร จะเตรียมใจรักเอาไว้ วันที่ตัวฉันเป็นคนอื่น รอวันเธอไปจะให้ใจคืน จะทนกล้ำกลืนให้เธอไปดีกับคนนั้น
พี่ก็คิดอยู่ตลอดเวลานะคะว่าโด่งเด่นดังก็คือไม่สำคัญ แต่ทำไงให้รักษาตัวเองให้ stable ไปตลอดเวลาดีกว่านะคะ เพราะว่ารุ่นใหม่ก็จะต้องหาตัวตนให้เจอ หาตัวตนให้เจอเสร็จปุ๊บก็ต้องเก่งและฉีก ไม่ฉีกไม่แปลกก็จะอยู่แวบเดียวแล้วก็ไปอีกเหมือนกัน ชีวิตของทุกคนนะคะมันที่จะก้าวมาอยู่ตรงนี้ในวงการตรงนี้เนี่ยทุกคนเนี่ยเริ่มมาไม่เหมือนกัน อย่ายอมแพ้ตัวเอง ถ้าหากว่าตัวเองมีความตั้งใจจริงแล้วรักแล้วเนี่ย don't give up you can do it เพราะว่าตอนนี้เนี่ยพี่มีความรู้สึกว่าโอกาสเปิดให้เยอะเหลือเกิน เขารับคนที่เก่งจริง เขารับคนที่กล้าที่จะเข้ามา เขาเอาที่ความเก่งของคุณ
แหมอิ่มเอมหัวจิตหัวใจซะจริง ๆ เลยค่ะ ฟังบทเพลงเพราะๆ พร้อมกับข้อคิดที่ดีของผู้หญิงเก่งคนนี้ ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานเท่าไหร่ หรือว่าเด็กรุ่นใหม่จะเกิดขึ้นมามากแค่ไหน แต่ก็ไม่สามารถสั่นคลอนเธอได้ เพราะชื่อนันทิดาก็การันตีได้ดีอยู่แล้ว ว่าเธอ born to be ดีว่าเมืองไทยจริง ๆ ค่ะ
ใจจึงเรียนรู้ว่า เรานองน้ำตา เพียงเพราะควันไฟ และกับบางคน ที่ลืมสัญญา มีค่าก็เพียงแค่ควันของไฟ ทำน้ำตาไหลได้ คงไม่มีค่าพอที่คิดจะจำ แค่คนเดียว